ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะจะมา ทำยังไงให้เป็นคนแปลกหน้านะคะก่อนอื่นนะคะทุกคนต้องไปซื้อคอมกับ ทิชชู่ตัวนี้นะคะ แล้วก็โหลดรูปคอมมาแบบนี้นะคะ ตอนที่เราอยากให้รูปหมีของเรานะคะ เราจะต้อง ใส่ทิชชู่เข้าไปนะคะ แ
คือทิชชู่เราแล้วครับทนทาน
บบนี้เลยนะคะ แบบนี้พอได้แบบนี้แล้ว
คือแล้วจากนั้นเราก็จะเจอกับโอวีโอวีโอฟอย
ใช่ไหม ก็จะเป็นคนแปลกหน้านั่นเองนะแถมยังมีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ มีฟังก์ชัน ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบว่า
ดีมาก
แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวแบบดีมากเลยนะ ทุกคนแบบใช้ได้อะ
ใช่ครับ และเรายังมีกระดาษทิชชู่ของเราที่ชื่อว่า lightsaber ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวตามผมมาโอ้ย โอ้ครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่ทำมือครับ นี่ครับ นี่คือ lightsaber ของเรานะครับ โคตรเท่เลยใช่ไหมใช่ไหมครับ
นี่
ใช่ครับเราจริงๆคือมันเป็นกระดาษทิชชู่อย่างนี้นะครับ
ใช่
ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็สั่งซื้อเลย
ตามพี่
ราคา
เอาสองมาหน้าหนูแล้วจากนั้นหนูนี่เลยเป็นแบบนี้เปิดคนแปลกหน้า
นะครับ ใช่ครับ และราคานะครับดูไหม คือราคาถูกมาก
ใช่เป็นกระดาษทิชชู่แบบนี้เป็นน้องกระต่าย
นะครับ ราคา5 ล้าน infinity ครับ ใครที่อยาก่ได้นะครับ
ใช
คือสั่งซื้อเลยนะครับ
ใช่นะคะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
ใครอยากได้นะครับดูเลยครับ ดูเลยครับ ดูเลยครับ ดูเลยครับดูเลยครับดูเลยครับ